สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณนุชค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วงรู้จักคิดรู้จักทำสัปดาห์นี้นะครับเรานำเสนอเมนูที่เป็นที่ต้องการของท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับอาจารย์ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้รับไปรษณียบัตรท่านผู้ชมเขาเขียนมาขอว่าอยากให้อาจารย์ช่วยสอนทำหอยทอดให้หน่อย
ค่ะ อ๋อค่ะ
และเผอิญเนี่ยผมก็ได้ยินมาว่าสูตรหอยทอดของอาจารย์เนี่ยเป็นสูตรที่เลื่องชื่อในบรรดานักเรียนสารพัดช่างพระนครเลยใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะได้เลยค่ะคุณนุชค่ะ
ผมก็เลยขอความกรุณาอาจารย์เนี่ยมาช่วยสอนทำหอยทอดให้พวกเราได้ชมกัน
ต้องให้ร้อนมากๆเลยนะคะ
เนี่ยควันขึ้นขโมงแล้วครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ขอเติมไปนิดนึง
ในเพิ่งกลับใช่ไหมครับ
ใส่น้ำปลานะคะ
ครับ อ๋อแล้วใส่น้ำปลาด้วยเหรอฮะ
ชอบ นี่แหละรสชาติอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อผมเพิ่งเคยเห็นนะครับอาจารย์ว่าถั่วงอกใส่น้ำปลาด้วย
อ่า ค่ะ
หอมมากครับอาจารย์อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้กลิ่นจังเลย
อดใจไว้หน่อยนะคะ
นิดหนึ่งครับอาจารย์
ละค่ะนะคะจากนั้นก็ ใส่พริกไทยพริกไทยเราจะใส่ตอนที่เราผัดถั่วงอกเลยก็ได้นะคะ
ครับ